ไหม ศิริกัญญา ตั้งข้อสังเกต เหตุใดรัฐบาลครองกิจการอาบอบนวด ระหว่างการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อรับทราบรายงานการเงินแผ่นดิน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นางสาวศิริกัญญา ตันสกุล สสบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล อภิปรายตั้งข้อสังเกตหลายประเด็น ประเด็นเงินลงทุนทั่วไป สามหมื่นสามพัน ล้านบาท มีส่วนหนึ่งเป็นกิจการอาบอบนวด ซึ่งเป็นทรัพย์ที่ได้มาจากการยึดทรัพย์ เพราะสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ปปง ไปตรวจพบว่ามีการค้าประเวณีผิดกฎหมาย จึงเกิดคำถามว่าเพราะเหตุใดยังต้องลงทุนในบริษัทเหล่านี้ มีนโยบายอย่างไรถึงไม่จำหน่ายออกไปตามระเบียบของรัฐ ขณะเดียวกันรายงานเพิ่มเติมว่ากระทรวงการคลังถือหุ้นอาบอบนวด ซึ่งเป็นหุ้นนิติเหตุหรือการยึดทรัพย์ เพราะมีการค้าประเวณี เช่น บริษัท พาร์เลียเมนต์ เทอร์กิสบาร์ จำกัด บริษัทเดวิส ไดมอนด์สตาร์ จำกัด บริษัทเดวิส ซิลเวอร์สตาร์ จำกัด บริษัทเดวิส โกลเด้นสตาร์ จำกัด และบริษัทเดวิส โคปาคาบาน่า จำกัด คำถามก็คือเมื่อไหร่กระทรวงการคลังจะขายหุ้นเหล่านี้ออกไป